กินน้ำแดงทุกวันพระ
กินน้ำแดง
อืม
เลี้ยงกุมาร
ถ้าเลขนี้ออกเดี๋ยวมาถวายน้ำแดงเนาะ
จ้า
อืม
อยากได้แต่น้ำแดงโอ
ใช่
สี่งวดติด
เค
ไม่อยากได้เงินเอาถวายน้ำแดงพอ
น้ำ
โอ
ขอ
กับน้ำเป้ล่าพอแล้ว
โอ
ขอน้ำแดงอย่าง
ค่ะ
้
เดียวเนาะ
จ้า
ค่ะสี่งวดติดแล้วเนาะ
น้ำเปล่า สีงวดติดอันนี้นะถ้าเข้าอีกงวดนี้ก็เป็น
จ้า สี่งวดติดแล้วค่ะ ถ้าเข้าอีกงวดนี้ก็ห้างวดติด
งวดที่ห้าเนาะ
ห้างวดติด
จ้า
อืม
สาธุสา
ตอนนี้เขา
52ค่ะ
ผีบอกว่ายังไง
ผีบอกว่าซื้อเอาเลยงวดนี้เต็มเต็ม
เลข
772552ค่ะ
นั่งคุยกับผี
แมนค่ะ
ผีผู้หญิงผู้ชาย
ผู้ชายค่ะ
วันไหน
วันที่8ค่ะ
ตรงกับวัน
วันพระค่ะ
โอ้
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
ฟังชัดสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ค่ะ
เห็นว่าเลขแม่นมาทุกงวดหลายงวดแล้ว ฝันหรือยังไงครับเลขแม่นเนี่ย
ไม่ได้ฝันค่ะ ผีตัวเป็นๆเลยค่ะ มาขอส่วนบุญแล้วก็บอกเลข ถ้าบอกเลขถูกจะทำบุญให้ก็ทำบุญให้ทุกงวดค่ะ
ผีมาบอกเลข
จ้า
ผีตัวเป็น
ผีตัวเป็นๆเลยจ้ะ
ผีตัวเป็นยังไงผีตัวเป็น
ผีตัวดำๆจ้ะ
อ๋อ
ดำๆใหญ่ๆค่ะ
มาแล้วก็มาคุยแล้วมาบอกยังไงที่บอก
มาคุยกันบอกว่า77กับ2552ค่ะ
มาบอกเลขเลยใช่ไหม
ผีมาบอกแบบนี้เลย
แมนผีมาบอกแบบนี้เลยค่ะ
ผีผู้หญิงผู้ชาย
ผู้ชายค่ะ คนตัวดำสูงๆค่ะ
ตัวดำสูง
จ้า
ก่อนที่
โอ้พูดมาแล้วคนหัวลุก
โอ้ลุกเลยอุ้ยลุกเลยคน
อือหือ คนหัวลุกเลย
โอ้ ดูดิโอ้
อือหือ
อืม
โอ้ย
เป็นฝันหรือเป็นยังไงไม่ฝัน
ไม่ได้ฝันค่ะมาเห็นตัวเป็นๆเลยค่ะ
เห็นเลยเหรอ
มาตี 3ตี 4
เจอที่ไหน
ใกล้จะสว่างแล้วค่ะ มายืนตัวดำเทอะเลอะอยู่บนหัวหนูนั่นแหละ
ป้าดยืนบนหัวเลยนะ
ปา
จ้า
วันไหนคะวันไหน
วันพระค่ะ
พระที่ผ่านมา
วันพระ
วันที่ 8นี่ค่ะ
เมื่อกี้ โอ้
ปกติเห็นผีบ่อยไหม
ว่านักบอก
ก็ไม่บ่อยค่ะ ก็มาทุกวันพระค่ะ
มาบอกเลขทุกวันพระเลย
แมนทุกวันพระ
ถูกมากี่งวดแล้ว
ถูกมา3-4งวดแล้วค่ะ
อ่า
ติดติดเลย
สามสี่ติดติดกัน
ติดๆเลยค่ะ ติดต่อกันเลยค่ะ
ถูกมาสามสี่งวดติดติดคือได้
อือหือ
แมนแต่ไม่ถูกเยอะค่ะ
จากผีบอกบ่ ผีมาบอกตลอดอย่างนี้บ่
แมนผีมาบอกตลอดค่ะ
ทุกวันพระบ่
แมนค่ะ
โอ้โห
ผีน่ะจะตามหนูตลอดผีตัวนี้จะตามหนูตลอด
อือหือ
อืม
อยากได้บุญ
แต่ได้ข่าวว่าเลี้ยงกุมารด้วยใช่ไหมครับ
เลี้ยงกุมารด้วยค่ะ
อืม
บ่
อืม
แต่กุมารไม่ค่อยบอก
กุมารบอกค่ะ แล้วคนที่ตัวดำๆนี่ก็หนูไม่รู้ว่าเป็นใคร
อืม
อืมไม่รู้ว่า
เพราะว่า
ได้ข่าว
เป็น
พ่อกับแม่หนูก็ตายแล้วค่ะ หนูอยู่มาคนเดียว39 ปีแล้วค่ะ
อืม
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 อ่า
หนูมีฝาแฝดหนูน่ะตายในรถคว่ำค่ะ
บ่
อืม
รถป้ายทะเบียนหนูก็9996ตัว
อืม
เหรอ
หนูตื่นขึ้นได้หนูก็ไปซื้อ ลอตเตอรี่หนูก็ถูกใบหนึ่ง
อื
เคยถูกลอตเตอรี่30 ล้าน แต่ว่าโดนเขาโกง
ป่ะ
เคยถูกลอตเตอรี่30
จ้า
ล้านด้วย
เคยถูก30 ล้านด้วย
แมนค่ะ6 ล้านก็เคยถูกมาแล้วค่ะ
ปาด
แต่ว่าโดนเขาโกง ส่วนมากจะมีแต่คน มาขอส่วนบุญเยอะแยะ แล้วก็คนมายืมเงินก็ไม่ได้คืน
อืม
อืม
หนูเป็นคนสายบุญค่ะ
ค่ะ
อืม
หนูเกิดวันอังคาร15 ค่ำ23 กุมภาค่ะ เกิดปีงูใหญ่
อืม
ค่ะอันนี้คือผีบอกเป็นตัวเลขเลย
แต่
เป็นตัวเลขเลยค่ะ
ใช่ไหมคะ
เขียนให้แดงจึงขึงเลย
เขา
เขียน
7 7 7 2 5 5 2ค่ะ
โอ
อืม
ตัวแดง้เย็นคืน
เจ็ดเจ็ด
นี่แหละตัวนี้แหละค่ะ
อ่ะโชค
แต่ได้ข่าวว่า
อ่ะ
ตั้งท้องได้2 เดือนจริงหรือเปล่า
2 เดือนกว่าแล้วค่ะ
อ๋อ
ตอนนี้บอก
ตั้งท้องได้2
แม่นค่ะ
โอ้
อ๋อแม่มาร
เดือนกว่า
ตังทองนะแม่น
อืม
อ๋อ
แม่มารค่ะ
เลขแม่น
แม่มารให้เลขแม่น
อ๋อ
จ้า
แม่มารหรือแม่หญิงครับนี่
แม่มารจ้ะ
อาจารย์หญิงอ๋อแม่มาร
แม่มาร
อืม
กำลังท้องอยู่จ้ะ
กำลังท้องอยู่แม่มาร
เรากลัวไหมที่ผีมาตามเราตลอด
ไม่กลัวค่ะ เพราะ
ผีให้โชค
ผีให้โชคค่ะ ต้องเลี้ยงไว้ค่ะ
เวลาจะไปไหนเราเรียกไหมเราบอกไหม
บอกค่ะ เรียกค่ะ
บอกว่า
บอกว่าให้คุ้มครอง
ไปไหนคุ้มครองตลอด
ไปในคุ้มครองใช่ไหมคะ
จ้า จ้า จะติดตามเราตลอดจ้ะ
อืมแต่เขาก็มาดีใช่ไหมคะ
มาดีค่ะ
อืม
ไม่ได้มาทำร้ายเรา
เจอเขาครั้งแรกกี่ปีแล้วคะผีตัวนี้
ผีตัวนี้ตาม นี่แหละ39 ปีแล้วค่ะ ตามไม่หยุดเลยค่ะ
ตามไม่หยุดบอกให้โชคตลอด
บอกให้โชคตลอด
เคยคุยกันไหมกับผี
เคยคุยกันค่ะ
ตัวนี้ คุยว่ายังไงอ่ะเล่าความคุย
บอกว่าหนูคิดถึงพ่อมาก หนูจะโกนหัวให้พ่อ อายุ60 ปีค่ะ บอกว่าจะโกนหัว
ผีนะ
จ้าจะโกนหัวให้เขาเขาถึงจะยอม
อื
เพราะว่าหนูไปสัญญากับเขาไว้ค่ะ
ม อ๋อ
ว่าจะโกนหัว
โอ้อีกหลายปีเนาะถ้างั้นก็ผีตัวนี้ก็ตามอีกหลายปี
จ้าอีกหลายปีค่ะ แมนเขาตามติดตามอยู่ค่ะ
จนกว่าจะถึง จนกว่าจะถึงอายุ60ปี
จ้า
ตอนนี้ได้39 ปีป่ะ
แล้ว มีคนทำหนูอยู่ตอนนี้คือ หนูรู้ว่า ฝั่งนี้ไม่ทำแต่ว่าฝั่งนี้เขาทำค่ะ
อืม
เพราะว่าหนูไปบอกชื่อเขาไปบอกเดือนปีเกิดค่ะ เขาวันพระนี่ทุกวันพระนี่หนูจะออกร้อนนอนไม่ได้ผัวหนูนี่จนมาเป็นอะไรทำไมถึงดิ้น
อืม
คือจะมีคนเรียกหนูตลอดเวลา
อืม คนที่มาเรียกตลอดเวลาก็คือผีไหมคะ
ไม่ใช่ผี
ของ
ของ
เป็น
เป็น
คล้ายๆแบบ คล้ายๆแบบเป็นก้อนหินทับหรือเป็นแบบ
วิญญาณ
ว่าออกร้อนนอนไม่ได้ค่ะต้องถอดเสื้อผ้าออกหมดเลยค่ะ
อือฮึ
เป็นมนต์ดำ
อืม
เป็นมนต์อยู่เป็นมนต์
ใช่ค่ะ
เป็นมนต์ดำเนาะ
ดำ
จ้ะ
เป็นมากี่ปี
ทีนี้หนูก็เลยนั่งสวดมนต์ภาวนา หนูได้นั่งสวดมนต์ว่าหลวงพ่อช่วยหนูด้วยหนูจะมีตะกรุดนี่หนูจะใส่ประจำหนูค่ะ
อืม
นี่ อันนี้ตะกรุดหลวงพ่อ
ค่ะ
หนังสือหนู
ไม่ใช่หนังเสือค่ะ เป็นผงอะไรไม่รู้ค่ะ อยู่ในนี้
อืมแต่ของดีเนาะป้อง
อืม
ของดีจ้ะ
กันตัวนะคะ
ป้องกันตัวไม่เคยถอด
อืม ช่วยได้ตลอด
ช่วยได้ตลอดเวลาหนูไป
อายุ 39
ที่
ไหน
ปี
ถูกรางวัลที่หนึ่งนี่คือผีมาบอกเลขกี่ตัว
ไม่ได้ถูก30 ล้านนี่คือรถคว่ำอยู่โคราชเพราะว่าไปพากันไปจันทบุรีไปหาแม่เก่า แล้วแม่เลี้ยงแม่บุญธรรมนี่แหละเพราะว่าหนูจะจำวัดอยู่จันทบุรีเป็นวัด ผีเงี่ยนที่สุดคือวัดจันทบุรีนี่แหละกระทิงเนี่ย
อืม
เงี่ยนที่สุดผีเยอะมาก
อืม
ตอนกลางคืนนี่หมาหอนหมาเห่าโอ้ยเยอะแยะ
ค่ะ
หนูชอบอยู่ในป่าเงียบๆคนเดียว หนูไม่ชอบคนเยอะหนูไม่ชอบคนวุ่นวาย
ชอบอยู่กับผี
อืม
แมน
ชอบอยู่
ชอบอยู่กับผี
โอ้ต้องพ่อผีตามอยู่ตอนนี้
สมโพธิแต่ผีตาม
นะ
จนกว่าจะถึงอายุ 60 ปีเลย
เลยถูก 30 ล้านเลยเนาะ
จ้า
อืม
ตาม
ตอนนี้เท่าไหร่นะอายุเท่าไหร่นะ
เขา
ตอนนี้อายุ จะปีใหม่นี้ก็39แล้วจ้ะ
39
อืม
โอ้ได้
จ้ะ
อายุแม่ 39
บอกเลขอีกหลายงวดแล้วนี่
อืม
โอ้หลายปีอยู่
จ้า
หลายปีอยู่นะครับเดี๋ยวตาม
หลายปีอยู่
ทุกงวด
จ้าแมน
ถ้างวดนี้เข้าเดี๋ยวตามอีกอ่ะโชว์อีกครั้งหนึ่งก่อนจบ
อ่ะอ่ะอ่ะ อ่ะโชว์อีกทีนึง
จ้า
ดูอีกขึ้น
เลขผีบอกนะคะ
เลขพี่บอก
จ้าเลขผีบอกจ้ะ
เลขผีบอกนะคะ
ง่ายๆนิดนึงครับจะได้เห็นชัดเออนะ
เขาบอกยังไงนะขออีกที
หงายหงาย
เขาบอกว่า77กับ2552ค่ะ
ง่ายอีกนิด
77 255
ตะโกนบอกเลยเหรอ
ไม่ค่ะพูดกันค่ะ
วาดแดงจึงครึ่ง
77กับ 252
พูดกันกับผีค่ะ
แดงจึงคืงเริ่ม
แรงจะขึงเลยค่ะ
อืม แดงจริง
เขียนให้เลย
เขียนให้อีก
แมนเขียนให้เลยค่ะ
ๆอืม
อันนี้ไม่ได้ฝัน
ผีเขียนให้ด้วย
แมนผีเขียนให้ด้วยไม่ได้ฝันจ้ะ
คือ สื่อกับผีได้เห็นคุยกันเลย
เห็นเป็นตัวเป็นๆ
แมนสื่อกับผีได้ค่ะเพราะว่า แต่ก่อนหนูทำงานเป็น ปอติ๊กตึงค่ะ
โอ้
โอ
ปอ้
อ๋อ
สมพอ
เต็กตึงก็อยู่กับผี
คุยกับผี
คุย
อยู่
แล้วผี
กับผีได้
กับผี
ให้เลข
อยู่กับผีค่ะ
ผีให้เลข
เวลาคนตายนี่หนูชอบตัว
ไอ้เออ
โอ้ ชอบไปช่วย
แมน
เขาเคยบอก
หรือว่าชอบ
อันนี้เข้า
เลขบ้าง
ได้เลข
กันได้นะ
ไหมคะ
ฮะ
เขาบอกเลขบ้างไหม
ก็บอกทุกคน
โอ้โห
ที่ช่วยเขาบอกทุกคน
บอกเลขทุกคนเลย
อืม
จ้า
ค่ะ
เนี่ยงานศพที่ว่าดาราตายน่ะหนูก็ไปคนไปเผาเอง
อืม ค่ะ
อืม
ที่ว่าตายอะไรนะ ที่ว่าตายดารายิบอายุ38 39น่ะชื่ออะไรนะอ๋อมบอกชื่ออะไรนะ
อืม
จำไม่ได้
ออมอรรคพันธ์เหรอ
เออออมเถอพันธ์นี่หนูก็ไปเผา
เหรอ
โอ้
เออหนูไปทุกที่
โอ้โห
อืม
ดาราตายหรือเผาตกน้ำน้ำท่วมอะไรไฟไหม้หนูไปหมดหนูไม่กลัว
ไปหมดเลย ไม่กลัว
ค่ะ
ช่วง